สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hasawa คลิปนี้ก็มี deck มาขายเช่นเคยครับผม โดยวันนี้เราอยู่กับ deck Annihilus Zabu นั่นเอง ถามว่า deck นี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงนะ เพราะว่า Annihilus ในปัจจุบันเนี่ย ทุก list เลยนะที่ผมเห็นเนี่ยเล่น Sentry กันหมด แล้วก็สามารถเล่นกับ Man-Thing ได้ ซึ่งสองใบเนี้ยเป็นการ์ด drop สี่ใช่ไหมครับ ซึ่ง Zabu เนี่ยเล่นกับ drop สี่ได้ดีมากฮะ เพราะว่าลด cost ให้ drop สี่ฮะ เลยจึงเกิดเป็น deck Annihilus Zabu ขึ้นมานั่นเอง แล้วผมขอเรียก deck นี้ว่า deck ชาวร็อกด้วยนะ เพราะว่าเรามีทั้ง Clock Rock Slide แล้วก็ Debris โยนหินแบบมันๆมาเลย มาเราเริ่มแนะนำการ์ดกันทีละใบก่อนเลยนะครับ ใบแรกครับเป็น The Hood นะหนึ่ง Energy ลบสาม Power ครับเสก Demon ขึ้นมือนะ ก็เอาไว้โยนให้อีกฝ่ายนะฮะเพราะไปลบสามแล้วก็มี Demon ที่ใช้หนึ่ง Energy หก Power แรงมากๆครับ ต่อมาเป็น Clock ครับ drop หนึ่ง สอง Power นะ เปิดตัวสับการ์ดหินเข้าไปหนึ่งใบ เล่นกับ Darkhawk ได้ดีครับ แล้วก็อีกฝ่ายจะจั่วการ์ดที่ต้องการยากเพราะว่าใส่หินไปเพิ่มหนึ่งใบนั่นเอง ต่อมาเป็นลูกเคสนะ ลูกเคสก็กันการโดนลดพลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจาก Man-Thing อีกฝ่ายจาก Shadow King ถ้าเขาถ้าเรา buff อะไรมาเขาก็จะลดไม่ได้นะครับ เพราะมีลูกเคสคอยยืนให้ ต่อมาเป็น Zabu ครับ เป็นการ์ดที่เล่นสนุกแล้วก็เก่งมากๆตลอดกาล ก็คือการ์ดที่ใช้ cost สี่เนี่ยจะลดลงหนึ่ง Energy ครับ ใช้แค่สามนั่นเอง ซึ่งเล่นได้ดีมากกับ Sentry Man-Thing ที่เล่นกับ Annihilus นะครับ ต่อมาเป็น Debris ครับ Debris เนี่ยจะโยนหินเข้าไปทุกที่ที่ Debris ไม่ได้ลงเราด้วยนะทำให้เติม field แบบเต็มแน่นๆเลย อีกฝ่ายก็จะเล่นยาก เราเล่นยากแต่เรามี Annihilus ไง เราไม่ต้องกลัวหินบน field นะ ต่อมาเป็น Rock Slide ครับ เปิดตัวสับหินสองใบนะ ก็เล่นกับ Darkhawk ได้ครับ อีกฝ่ายก็จั่วการ์ดยากด้วย จั่วได้หินก็จะเซ็ง ต่อมาก็เป็น drop สี่ที่เก่งมากเลยนะ ก็คือ Darkhawk นั่นเอง ต่อเนื่องครับบวกสองพลังต่อสู้ต่อการ์ดหนึ่งใบใน deck นะ ซึ่งเราก็มีทั้ง Clock Rock Slide คอยโยนหินเข้าไปนะทำให้ Darkhawk ก็ตัวใหญ่เช่นกัน ต่อมา drop สี่ใบต่อมาก็เป็นชางชีนะ เป็น tech card นะครับ เปิดตัวทำลายการ์ดฝ่ายตรงข้ามทุกใบในพื้นที่ที่มีพลังต่อสู้มากกว่า สิบ หน่วยนะ หรือมากกว่า ก็คือ สิบ สิบเอ็ด สิบสองขึ้นไปเนี่ย โดนเตะยับหมดฮะ ทุกคนคงรู้ดี ต่อมาเป็น Man-Thing ฮะ ก็คือต่อเนื่องการ์ดใช้ หนึ่ง สอง สาม Energy เนี่ยลดลง สองพลังต่อสู้ครับ ซึ่งเราโยนหินให้อีกฝ่ายได้เนี่ย เขาก็จะพลังต่อสู้แบบน้อยมากฮะในพื้นที่นั้นนะ เพราะมีหินสองใบแล้วลบไปสี่แล้วแน่นๆเลย ต่อมาครับการ์ดที่เก่งมากช่วงนี้นะ เล่นกับ Annihilus ได้คือ Sentry นั่นเอง ก็คือ สี่ Energy สิบ Power เลยนะ แต่เปิดตัวเนี่ยก็คือจะสร้าง The Void ทางขวาครับ แล้วเขาก็เล่นทางขวาไม่ได้ ทำให้อาจจะมีจุดอ่อนแค่ตรงนี้นิดนึงนะ แต่ถ้าเราเล่น Annihilus turn ห้าได้เนี่ยแบบ อ่ะ เรามาต่อ Annihilus ก่อนนะ ก็คือเปิดตัวเนี่ยทำลายจะส่งการ์ดที่มีศูนย์หรือน้อยกว่าเนี่ยไปฝั่งนู้น ถ้าส่งไปไม่ได้เนี่ยก็ทำลายทิ้งซะ ทำให้ Sentry เล่นค่อนข้างดีกับ Annihilus นะครับ เพราะว่า The Void เนี่ยลบสิบ ถ้าส่งไปได้สำเร็จเนี่ยก็คืออีกฝ่ายจะยากมากในการสู้ต่อ หรือถ้าส่งไม่สำเร็จเป็นทำลายแทน ก็ทำให้ Sentry มีสี่ Energy สิบ Power คือแรงมากเช่นกันฮะ และใบสุดท้ายคงเป็นใครไปไม่ได้ครับ Alioth นั่นเอง เปิดตัวทำลายการ์ดฝ่ายตรงข้ามทุกใบที่ลงที่นี่ใน turn นี้นะ เป็นการปิดเกมชั้นเยี่ยมเลยทีเดียว และถ้าเราแบบล็อกดาวน์ให้อีกฝ่ายเนี่ยเล่นพื้นที่นู้นไม่ได้พื้นที่นี้ไม่ได้ หรือเขาน่าจะเล่นตรงนี้แน่ๆใน turn สุดท้ายเนี่ย Alioth จะปิดเกมได้อย่าง แนบเนียนแล้วก็เข้มๆเลย โอเค ก่อนที่ทุกคนจะไปดู gameplay นะ ก็รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ มาลงไปกดกันแล้วก็ไปดู gameplay กันได้เลยฮะ มาครับผม เปิด roll แรก ศูนย์โคลนนิ่งเหรอ น่าสนใจนะ เรามี Annihilus อยู่บนมือด้วยฮะ เราโยน The Hood ใส่เขาได้ Monster Metropolis โอ้โหเป็น Clock ขึ้นมาพอดี turn หน้า turn สามเราไม่มี play เล่นใช่ไหม เราโคลนนิ่งต่อได้ครับ แต่เราจะไม่ clone The Hood แล้วนะ เอา The Hood ที่อื่นแทน และอยาก clone Demon แต่ Clock ก็น่าเล่นฮะ ใส่หินให้เขาไป clone Clock ก่อนก็ได้ครับ เขาเล่นเป็นเจฟ โอเค น่าจะมีโปรเอ็กหรือเปล่า deck ที่ใส่เจฟ แต่เจฟก็เป็นการ์ดสามัญฮะ เล่นที่ไหนก็ได้ อุ้ย โมคอนตัม น่าสนใจ น่าสนใจ แต่ผมขอเล่นเป็น Demon Clock เล่น Demon อีกใบหนึ่งที่ไหนดี Clock นี่อยากสับอยู่แล้วนะ ไม่ว่าเป็นอะไรก็ดีหรือเปล่าเดี๋ยวที่ไม่ใช่ชางชี อืม งั้นผมเล่นเป็น Demon ก่อนแล้วค่อยสับ Clock เข้าไปแล้วกันฮะ หรือเราจะ clone Demon ต่อ clone Demon ต่อก็ไม่แย่นะ clone Demon ต่อแล้วกัน เอาเป็น play นี้ดีกว่า อ๋อ เป็นเซเลโบสามนะ นี่เขาน่าจะ clone เซเลโบแบบเข้มๆเลย อ่ะ เอาหินไปกินได้ น่ะ สับเป็นล็อกสไลด์ฮะ เอาไปกินอีก แล้วเป็น Clock ที่ขึ้นมือมา แต่ turn นี้เราเล่นเป็น Sentry เนาะ turn หน้าเราอาร์ออดไม่ใช่อาร์ออด Annihilus ก่อนแล้วอาร์ออดปิดเกมได้ ทางขวาเขาสู้ยากเขามีเดอะวอยครับ ตรงกลางกับทางซ้ายมีเดอะฮูดไปฝั่งละตัวนะ เขาเรียกเป็นหินนะสับหินเข้าไปได้หินขึ้นมา โห ดวงก็เป็นฝีมืออย่างหนึ่งนะฮะ เราเล่นที่ไหนดี Annihilus ซ้ายไหม เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวฮูดไม่ส่งไปก็ถูกทำลายอยู่แล้วนะฮะ ถ้าผมกด snap เขาจะหนีปะ
คู่ต่อสู้สแนป
เฮ้ยเขาเป็นคน snap มาเองเลยอะ น่าสนใจฮะ อ่ะ เราไม่กด snap แล้วกัน เดี๋ยวเขาหนีเรานะ เราไปดูกันได้ฮะ เขาอาจจะเป็นคอสโมก็ได้นะ เพราะว่าเขาเซเลโบสาม อ่า ปิดทางขวาครับ เขารู้ว่าเราจะ Annihilus turn นี้อยู่แล้วนะ เป็น turn ที่ห้าฮะ แต่เขาก็เล่นได้แค่ตรงกลางครับ เฮ้ย เจฟเขาย้ายหนีได้ ทางขวาเราแพ้ไปแล้วเนาะ ต้องวัดใจหรือเปล่า เขาจะย้ายเจฟหนีแล้วเล่นทางซ้าย หรือว่าเขาจะเล่นตรงกลางเองเลย เราจะปิดเกมด้วยอาร์ไลออต หรือว่าจะเล่นเป็นดาร์คฮอคดี ถ้าเพลย์ดาร์คฮอคนี่แรงไหม เพราะมันการ์ดเจ็ดใบดาร์คฮอคเราสิบสี่นะ พร้อมกับว่ามีคอกกับเดมอนอีก ก็แรงอยู่นะ เราไม่ต้องปิดด้วยออนเออาร์ไลออตก็ได้ ถ้าแบบนี้ เพราะเราไม่ชัวร์ว่าเขาจะเจ็บซ้าย หรือว่าเจ็บอยู่กลางนะฮะ ถ้าเป็น play นี้เล่นแบบนี้น่าจะแรงไหม นี่ฮะ เพราะว่ามอนสเตอร์เมโทรโพลิสเนี่ย sentry เราได้อยู่แล้ว เขาไม่อยากได้ด้วย ไม่งั้นเซเลโบเขาจะไม่ติด ไปดูได้นะ อ่ะ แล้วเจ็บขวาด้วยเหรอ แต่ตรงกลางเขาปล่อยครับ มีอะไรเอ่ย เป็นวาคิลี่ครับ ป่าสาม แต่ดาร์คฮอคเราไม่กลัววาคิลี่ไง จี จี ครับผม
ชัยชนะ
มาลุยต่อกันครับ เปิดโลแรก Negative Zone โอ้โห แล้วมาเป็นบ้านเกิดของ Annihilus เลยนะ แต่ยอนดูตัดเป็น sentry โอเค แล้วไป เรามีลูกเคสครับเกมนี้ไม่ต้องกลัว Negative Zone นะ ตรงกลางเป็นแอสการ์ดฮะ ดีเลยฮะ เราอยากจะจั่วหา หาอะไรดี Annihilus ขึ้นมาแล้วอ่ะ หาดาร์คฮอคแล้วกัน Zabu ก็ได้นะ เป็น win condition ได้ครับ ดาร์คฮอคแรงเหมือนกัน เขาเป็นนิโกะไม่รู้ฮะ เป็นจั่วทำลายนะ ทำลายฟอร์ดทิ้งไปครับ จั่วสองใบ เขาจะจั่วจากแอสการ์ดดีเหรอ โลภเหมือนกันนะ แต่มือฮะ อีกฝ่าย แต่ถ้าไม่ได้ทำลายก็น่าจะต้องการแล้วหรือเปล่า เราเป็นเดอะฮูด เราเดอะฮูดซ้ายไหม เผื่อโยนให้ตอน turn ห้าได้ครับ บอกกับว่าถ้าเขาเล่นทางซ้ายเป็นทำลายเดอะฮูดทิ้งไปก็โดนลบไปลบสามนะ เป็นอะไรเอ่ย เมจิกฮะ โอ้โห deck ที่ใส่เมจิก นิโก้ฟอร์ดยอนดู deck อะไรครับเนี่ย ไม่ได้จะพบไม่ได้เคยเจอ ถ้าลงแมนติงกลาง ลบอีกฝ่ายสี่ได้ห้าเป็นเก้า value ของแมนติงเป็นเก้าฮะ น่าจะชนะแอสการ์ดไหม แบบนี้ โอเค เหมือนจะชนะแอสการ์ด อ๋อ เป็น deck werewolf ครับ นี่เราได้จั่วสองใบครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย มีเจ็ด turn ด้วย เราไม่ต้องรีบ Annihilus ก็ได้เนาะ อีกฝ่ายเป็น werewolf ด้วย ผมอยากจะเดอร์บีเผื่อโยนหินให้เขาก่อนครับ มันเป็นเดอร์บีกลางไหม เราก็เล่นเป็น คล็อกก่อนแล้วกัน ผมอยากให้เขาจั่วได้หินด้วยนะฮะ หรือเป็น Zabu ดี ถ้า Zabu turn หน้า top deck เป็นดาร์คฮอคก็เล่นดาร์คฮอค กับ drop อื่นได้ใช่ไหม ถ้า turn หน้าไป Darkhawk ได้ Darkhawk เล่น Zabu ก็ได้ปะคู่ Zabu ไป turn หกเล่น turn เจ็ดต่อ นะงั้นเราเล่น play นี้แล้วกัน เอ๊ะหรือเล่นทางซ้ายด้วยดี เป็น play นี้ อาจจะดีกว่าฮะ turn หน้า เล่น Annihilus ได้เล่น Darkhawk ได้เอ้าเขาว่องกลางครับผม โอ้ถ้าเราเดอร์บีเลนอื่นนี่จบแล้วนะ เป็นยังไงเอ่ย เขายังได้เปิดก่อนอยู่นะเราตามอยู่หนึ่งแต้มครับ เราควรจะ Annihilus ไปเลยไหม Annihilus ขวาเนาะทางขวามีซันด้าฮะต้องถมที่ ไปไปดูได้ เขาเล่นเป็น White Tiger ฮะเสือสองตัว ยังไงทางขวาเต็มไหม ทางขวาเขาเต็มไปแล้วฮะทางซ้ายโดนถมไปสองทีเขาเล่นไม่ได้แล้วครับ อย่างนี้เราชนะแล้วนะ เขาต้องถอยแล้วครับผม หรือเขาจะไม่ถอยเอ่ย ไม่ถอยก็ได้ครับเราชนะแล้วนะเกมนี้ อ่ะเขาน่าจะกดยอมแล้วล่ะ โอเคครับ จี จี ครับผม
ชัยชนะ
มาอย่างต่อเนื่องครับกับเกมนี้เปิดโลแรก White Hot Room โอ้โหเสียดายดอกหนึ่งไม่มานะ ไม่งั้นเราอาจจะถมเต็ม White Hot Room ก่อนเขา และเขาเป็น deck Destroy ด้วยฮะเพราะฉะนั้นเขาน่าจะถม White Hot Room ได้ไม่ยากครับ เราก็ได้ทำได้แค่เล่นตาม curve นะฮะ ตรงกลาง row ที่สองเป็นระบบระบายน้ำลบหนึ่งถ้าได้ลูกเคสมาก็ไม่มีปัญหากับเรา อืม turn สองเขาผ่านนะมือน่าจะไม่ดีเท่าไหร่หรือเปล่า เนี่ยโคชาห้าลบสองฮะโอ้โหถ้าทางซ้ายเป็น negative zone นี่คือลบทั้งสามเลนโลเลยนะ อ่ะเราล็อกซ้ายไปก่อนแล้วกันเพื่อให้เขาจุดได้หินนะฮะ เขาเป็น Hulkbuster อ๋อที่ผ่านเพราะว่าจะได้ Hulkbuster แล้วค่อย destroy ทีเดียวนะฮะ โอเคโอเค เรามี play ไหนบ้าง เราถม White Hot Room ไม่ได้อยู่นะตอนนี้ แต่อยากจะเล่นเป็น Man-Thing ไปก่อน เป็นเดดล็อกครับทำลายเดดพูลไปเลยนะเดดพูลสิบหก power ครับวันนี้นะแรงมากให้ฝ่าย เราก็มีแต่แอนติง โอเค เล่นเป็นเดอะฮูด ได้ เล่นลูกเคสซ้ายได้ฮะ ทางซ้ายเราอาจจะปล่อยไปเลยนะครับ แบบชนะบาร์ฮอลลูมแล้วก็พอ หรือเล่นเป็นเดอะฮูดซ้าย ฮูดซ้ายได้ แล้วก็ลูกเคสที่อื่น turn หน้าเรา Annihilus โยนเดอะฮูดให้เขาได้ครับ ก็ได้นะไม่แย่ไม่แย่ เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนได้ turn หน้าเผื่อ top deck เป็น Darkhawk Sentry ก็จะได้ deck เราจะแรงขึ้น คิดหนักฮะตอนนี้เดดพูลข้อสิบสองน่ากลัวเหมือนกันเอ้าถมมาซะเต็มเลยนะฮะเขาได้บาฮารูเหมือนกันครับแบบนี้ เป็นนิโกะเดมอนคิวมองเกอร์ป่าเดอะวูด พร้อมกับนิโกะเดดพูลไป โอเคเห็นไว้เราก็ได้ไวฮอลลูมอยู่ครับ ที่น่ากลัวเนี่ยคือเดดพูลกับเดดแล้วก็โนเขานะเขาจะมีไหม ถึงสุดท้ายแล้วฮะ การ์ดถูกทำลายไปเท่าไหร่ กี่ใบเลย มี เดดพูลสองทีใช่ไหม แล้วก็มีนิโกะมิโนรุ เขาเล่นเดดกับเดดพูลได้ครับ เราเปิดก่อนด้วยเราชางชีไม่ได้นะ อันตรายครับ อะไรออดกลางชนะปะถ้าเขาไม่เล่นไม่เล่นซ้ายแล้ว เล่นเป็นกลางกับขวา หรือเขาจะเล่นขวากับซ้าย เขามีไวฮอลลูมนะอันนี้ น่าจะต้องเล่นเป็นแบบนี้หรือเปล่า ทิ้งขวาไว้ตัวหนึ่งไหม ก็เล่นกลางกับซ้ายเป็นหลัก ตรงกลางชนะอยู่แล้วเพราะว่ามีอะไรออดครับ ทางซ้ายเราก็แรงอยู่นะ
คู่ต่อสู้สนับ
เขาเล่นโนได้หรือเปล่ามีเก้าจี้ใช่ไหม ได้พูหนึ่งโนหกเหลือสอง เดต้องทำลายหกใบถ้าเขาเล่นไม่ถึงหกใบปะ อยากรู้อ่ะไปดูหน่อย สามใบครับที่เขาเล่นมานะ ตรงกลางโดนอาราออดเป่าครับ ทางขวาเราไม่น่าจะชนะแล้วนะฮะ ทางซ้ายเขาเป็นเวนอมครับผม อย่างนี้ก็เบาดิเป็นเดทครับไม่มีโน จี จี ครับผม
ชัยชนะ
มาลุยกันต่อครับผมเปิดโลแรกเธอที่หนึ่งออกมาเป็น ป้าซินเนสเตอร์ โอ้ เรามีอะไรเก่งที่บาร์บ้างอะดาร์คฮอคเหรอ แล้วเขาเป็นควินเจนฮะโลกิคอลเลกเตอร์หรือเปล่า แอตติลันห้าสับสามใบ แล้วเหมือนเราจะไม่ชอบแอตติลันฮะเกมนี้ ดอกหนึ่งสองเราไม่มาฮะ เสียใจ ไม่เป็นไร เทิร์นสามเราเล่นเป็นล็อกสไลด์ได้ เผื่อเขาจะจั่วได้หินนะมีแอตติลันช่วยจั่วด้วย เดลี่บิวเกิลอีก ไม่อยากได้อ่ะ
ไลฟ์สดจาก Daily Bugle
เขามีอะไรออดเหรอ เขาใส่มาเองหรือว่าเอเจนต์ดิวมาเนี่ย ไม่รู้อะ แล้วว่าเกมนี้เรามีอะไรออดสองใบอยู่ในเด็กนะ หรือถ้าจะให้ดีเขาเปลี่ยนแอตติลันแต่เขาไม่เปลี่ยนฮะ เหมือนจะไม่มีพอดี โอเคไม่เป็นไรครับ turn สี่มา เราไม่มี Annihilus แล้วไม่อยากเล่น Sentry เท่าไหร่หรือเปล่า เอาเป็นแมนติงก่อนแล้วกันฮะ safe กว่า turn สี่เขาผ่านฮะเหมือนจะมือไม่ดี turn ห้ามาเป็น Darkhawk ซึ่งน่าสนใจมาก งั้นเรา Sentry กลางได้นะ หรือว่า Darkhawk ก่อนดี Darkhawk ขวาไหม turn หน้าเผื่อปิดด้วยอะไรออด อ่ะ Darkhawk ก็แรงอยู่แหละ สิบแปดแต่เขาอะไรออดเลย โอ้โห เป็นอะไรออดจากเอเจนต์จริงๆด้วย อะไรครับนี่ ถ้าเราอะไรออดทางซ้ายใบเดียวชนะเขาไหมอ่ะ ตรงกลางเขา ห่างแค่หกเอง ไปดูได้แล้วกันนะอยากรู้อยากรู้ ยังไง เขาน่าจะเทมาลงกลางด้วยหรือเปล่าทางขวาเขา อาจจะปล่อยแล้ว เขาอาจจะอยากเล่นซ้ายด้วย เล่นกลางด้วย มาดูกันว่าอาราออดเราจะเป่าสำเร็จไหม เขาไม่รู้ว่าเรามีอาราออดใช่ไหม เดลี่บิวเกิลให้อะไรเขาเราไม่รู้ ถ้าเขาได้อาราออดอีกก็แย่อีก แต่เราเปิดก่อนนะ คิดนานแต่อย่าทำให้ลุ้นได้ไหม ยังไงสิ เขายอมนะครับ จี จี ครับผม
ชัยชนะ
มาดูกันครับกับเกมนี้โลแรกเลชูเกียสวยครับเลชูเกียเราชอบนะ เพราะว่า เพิ่มพลังให้ดาร์คฮอคได้ อ่ะ turn แรกเราเดี๋ยวพูดไปก่อนแล้วกัน ตรงกลางเป็นเฮลไฟโอเคไม่แย่ฮะ เรามี drop หนึ่งแค่คอกกับเดอะฮูดเท่านั้นแหละ turn นี้เล่นเป็น Demon ไปก่อนแล้วกัน จริงๆรอเล่น turn หน้าก็ได้นะ safe กว่า แต่กลัวว่า turn หน้าจะมี drop สามให้เราเล่น เอาก็เล่นไปก่อนเลย เป็นเดลี่บิวเกิลฮะ
ข่าวล่าสุด
ไอรอนแมนนะฮะเขาได้อะไรไปนี่เราไม่รู้ฮะทีนี้ ผมก็เลยเป็นคอกขวา คอกขวา ใช่พูดยากจัง เพลเดียวฮะ เขาเป็นคอลอซัสเหมือนจะเป็นเด็กออนโกอิงนะ สเปกตรัม มิส Marvel อะไรแบบนี้หรือเปล่า เกมนี้เรามี Annihilus เราเล่นเป็น Sentry ได้ แล้วก็ Annihilus turn หน้าปิดเกมด้วย Alioth ก็ได้ ของเรามีเล่นนะ เกมนี้เรา อ่ะ Sentry ไปก่อนแล้วกัน turn หน้าจะ Annihilus ซ้ายนะ Super Skrull ฮะกอฟ ongoing โอเค ยังดีที่เรายังไม่เล่น Darkhawk นะครับ มา เรา Annihilus ไปเลย ที่ไหนดี ถ้าเราอยากจะ Darkhawk เนี่ยเราห้ามเล่นซ้าย แต่เราคงไม่อยาก Darkhawk มาเกมนี้ อืมเอาเป็น Annihilus ซ้ายแล้วกัน เราไม่ Darkhawk เราอาจจะปิดเกมด้วย Alioth ผมก็เล่นซ้ายฮะ เป็น อ๋อ Professor X ปิดซ้ายไปเลยครับ แบบนี้เราน่าจะไหวหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเป็น Ms. Marvel เนี่ยขวาเขาแพ้แล้ว เพราะว่ามี drop สี่สองใบฮะ The Void เป็น drop สี่นะ Ms. Marvel จะไม่สามารถเพิ่มพลังให้ได้ครับ เราก็ Alioth กลางไป จบจบ ปิดเกมคมๆครับ เราชนะชัวร์นี่ไง จี จี ครับ
ชัยชนะ